อ่าภาพ
อ๋อหรือว่าไง หกสิบสี่ค่ะ อ๋อหนูค่ะเชิญค่ะ
อ่า มาเลยดีใจด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ มอบอ่ะอย่าเพิ่งหมดสิเราต้องแจกสามภาพก่อนแล้วค่อยหมดเวลา
ใช่น้องบาสขอสามภาพก่อนได้ไหม
นะ เออเนาะ
ไม่ได้ อ๋อได้ค่ะอาจารย์เอาเลยค่ะ
อ่ามาครับเชิญครับยินดีด้วยครับ
อ๋อเขาให้ลาทางบ้านก่อนอ่ะ
ยังไม่ต้องลา
ยังไม่ต้องลา อยอยากตัดตอนไหนก็ตัดไป
อ่าอธิษฐานจิตมานะครับคนนี้
เออเพราะพี่เดี๋ยวเราแจกนิดนึง
มีใครถ่ายรูปไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายที่หลังก็ได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถ่ายที่หลังก็ได้
อ่ะแจกไปเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ
อ่าดีมาก
ขออีกสองคนได้ไหมคะ เวลา
อีกสองคนนะครับ ไม่
ทางบ้านต้องลา
งั้นจับ
อีกสองคน
งั้นจับเลย
จับเพอะรายการสถานีช่างท่องก็เลื่อนๆไปก่อน
จับเลย เออนะ
ต่อเลยเขาต่อให้ ขออีกสองคนเองขออีกสองคน
เออ
ขออีกสองคน
เออนะ
ตัดสัญญาณไปแล้ว
อ้าว
เออ ขอบใจ อ่ะงั้นพูดหยาบได้แล้วสิ
เอออ่าอันนี้แจกภาพเลยไหมหรือจะดูดวงต่อ
แจกแจกค่ะอาจารย์แบงค์เพราะว่า
ยังไม่ใช่อ่ะเป็นภาพนี้นะครับ
ใช่ใช่เป็นภาพนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นภาพของ เอ่ออ่ะตัดสัญญาณไปแล้วยังอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
พระพิฆเนศ แต่อัดอยู่
ยังอัดอยู่ใช่ไหมอ่ะก็เลย
อ้าวเหรอเมื่อกี้ก็พูดหยาบไปแล้วอะ
เดี๋ยวจะไม่มีหลักฐานอันนี้เป็นภาพพิฆเนศของผมเองนะครับเป็นพระพิฆเนศดูดวงดูกรรมเห็นไหมมีลูกแก้ว
ตายจริง เพ่งลูกแก้วข้างๆอาจารย์แบงค์
แล้วก็มีเอ่อเอ่อเอ่อ
ภาพนี้สวยมากนะตุ๊กตาจะบีอก
ม มีอะไรนะ เอ่อแว่นขยายอะดูดวงอะถ้าเกิดใครได้ภาพนี้ไปใครเป็นหมอดูก็อธิษฐานไว้แล้วกัน เพราะอันนี้ไว้ในห้องดูกรรมของผมแล้วเห็นภาพชัดมากเลยครับอันนี้ เป็นพระพิฆเนศปาง
เอาล่ะ
ดูดวงดูกรรมใครจะได้ไป
ภาพนี้สวยมากขอบอก ว้าย ใครมีเลขห้าคะ เป็นเลขสองตัวนะเป็นเลขสองตัว
ตัวหลัง ตัวหลังหรือตัวหน้าเลขห้า
เลขห้าตัวหน้า
อร่อยไหมเนี่ยใครกินลาดูไปแล้วอร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยแกทำครั้งแรกนะคะ
ไม่ใช่ครั้งแรกอันนี้ทำเซียนแล้วทำหลายครั้งแล้ว
แต่หมายถึงว่าหัดทำเป็นครั้งแรกไงคะ
อ๋อครั้งแรกที่ทำแจก
หมายเลขนี่ ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ไม่มาหมดใครใครห้าสิบเอ็ด ใครอ่ะ โอ
ไม่อ๋อทำไม้ทำท่าเหมือนไม่อยากได้อะคะ
ไม่แบกกลับไม่ได้ แบกกลับได้ชอบไหม
เมื่อกี้น้องเขาทำหน้าแบบโอ๊ยอะไรอะ
เป็นหมอดูไหมเนี่ย ไม่ได้เป็น ฮะไม่ได้เป็นหมอดูไม่ต้องงั้นไม่ต้องเอาแล้วกันเนาะมีใครในบ้านเป็นหมอดูไหม
ไม่จำเป็นแหม
อันนี้ภาพนี้ถึงจะไม่เป็นหมอดูแต่ว่าส่อง
เอาไว้ดูดวงตัวเองได้
ส่องเห็น คือมันจะมีตาทิพย์อะไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันจะมันจะมาสื่อกับเราอะนะครับ ทำไมอยากมีเหรออยากมี sixth sense เหรอ
อยากได้รูป
อยากได้รูปทำไมถึงอยากได้ ตั้งจิตไว้
ตั้งจิตอธิษฐานไว้โอ้โห
ภาพนี้ด้วย ภาพนี้ด้วย ไม่ภาพภาพที่เหลือไม่ได้ตั้งจิตตั้งจิตภาพนี้
ภาพที่เหลือไม่อยากได้อยากได้ภาพนี้อ่ะเออ
จริงเหรอทำไมอะ อยากได้
ไม่รู้ว่าอยากได้อ่ะอาจารย์แบงค์มีอะไรไห้มคะแต่อยากได้อ่ะค่ะภาพเนี้ย
โอ ถ่าย วิดีโอไว้นะ
ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
เออนะครับ
ไม่แต่ตุ๊กตาจะบอกว่าในจำนวนสามภาพตุ๊กตาก็ชอบภาพนี้ที่สุดเหมือนกัน
ใช่ไหม
ทำไมไม่รู้
เขาก็ตั้งจิตกันทั้งห้องอะ
ไม่บางคนเขาอาจจะตั้งจิตภาพภาพอื่นไงแต่ว่าอย่างตุ๊กตาสามภาพมันก็ชอบภาพนี้นะ
เออ ใช่อ่ะงั้นภาพที่หนึ่งยังไม่แจกก็ดูกรรมก่อนแล้วกัน
อ่ามาค่ะ
ดูกรรมก่อนแล้วกันต่อไปนี้ใครที่จะจับได้นี่ไม่ได้ภาพนะครับ ดูกรรมก่อนแล้วกัน
ดูกรรมนะคะดูกรรม
ยังไงก็ได้ดูกรรมกันอีกห้าชั่วโมงนี่ไม่ต้องกลัวจะไม่ได้ดูนะถ้านั่งต่อ
อันนั้นเขาไม่ได้ดูกรรมเขาเปิดกรรม
นั่นแหละนะ
อาจารย์หม่อมเปิดกรรม
นั่งต่อก็ได้ดูกับอาจารย์หม่อมนะครับ อย่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ หนี อ้าว
น้องเขาไปฉี่อยู่ได้ไหมคะอาจารย์อุ้ยเลขแปดด้วยอ่ะแปดสิบเก้าค่ะ
คนนี้
เชิญค่ะ
ใครอ่ะ
ขนมละลาดูเต็มเต็มเต็มปาก
อร่อยไหมขนมลาดู ไม่ไม่รู้ หวานมันต้องหวานนะมันใส่น้ำตาลเข้าไปตั้งเยอะ
ใครกินแล้วขมบ้าง
ใส่น้ำตาลไอซิ่ง
ใครกินแล้วขมในตอนแรกแล้วหวานตอนหลังบ้าง
อร่อยไหมอร่อยไหมฝีมือ หวานตลอดใช่ไหม
หวานตลอดจริงๆเขาบอกว่าคนที่กินแล้วขมในตอนแรกนะคะ
อ่ะแปดสิบเก้าใครอ่ะ
แล้วก็หวาน ตอนหลังเนี่ย
นี่เหรอ
แสดงว่าจะโชคดี
อ่ะจริงอ่ะ ได้ดูอีกแล้ว
แต่ถ้าหวานในตอนแรกเนี่ย
ไหนเอามาดูซิจริงก็บอกว่าแปดสิบเก้าจริงเปล่าวะ
จะโชคไม่ดี
อำเราเปล่าเนี่ย
ไม่อามแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าจริงด้วยโอ้โหคนนี้อ่ะถามอะไรดี
ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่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 
อืมอืม ไม่ไปไหนแล้ว อ้าว
เออ
ถามสุขภาพอะค่ะ
ถามว่า
ที่ซีกซ้ายที่อาจารย์เคยบอกว่าให้
สุขภาพ ซีกซ้ายยังไม่หายก่อนเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มันยังเจ็บอยู่ มันเกินสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีซีกซ้ายมันเป็นอะไรมันเป็นชาหรือมันเป็นอะไร
มัน ใต้ฝ่าเท้าแล้วก็ตรง
แขนได้ไหมสะโพก
สะโพก มันเดินเดินมากๆมันจะเจ็บ
แล้วทำบุญอะไรไปบ้างก็ยังที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่จะใส่บาตรทุกเช้า
ใส่บาตรใช่ไหม เราเออภาพนี้เราไม่เคยพูดนะครับคือเราคนนี้จับคือมันเขามีบุญสัมพันธ์กับเรามากเลยจับกี่ครั้งก็จะได้คนเนี้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ตลอดเลย
ก็ใช่ไหมทุกในในในหลายๆงานอ่ะนะก็จะได้คนเนี้ยทั้งที่ดูแล้วก็ยังจะดูอีกซะว่ากรรมมันเยอะจริงๆจับแล้วก็ดูอีก เพราะว่าอันนี้เราเห็นภาพใหม่ไม่รู้เคยพูดแล้วยังแต่เราเห็นเบ็ดเบ็ดตกปลาเบ็ดอะเบ็ดแล้วก็มีปลามาติดอะ ลองแต่พี่ไม่ได้ทำหรอกถ้าทางจะตกปลาไม่เป็นฮะ กินแต่เป็นกินเป็นอย่างเดียว เห็นเบ็ดตกเออแล้วก็แผ่เมตตาให้ตะขอแล้วก็ปลาแล้วก็เหยื่อเหยื่อที่เอามาให้เขาก็คือหนอนนั่นเอง หนอนแล้วก็ตะขอแล้วก็ปลาเนี่ยสามอย่างนะลองลองอธิษฐานให้แต่ว่าถ้าเกิดตักบาตรอย่างเดียวมันไม่หายหรอกมันต้องใช้กรรมฐานด้วยตักบาตรอย่างเดียวมันมันก็ไม่หายฮะเพราะตักบาตรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคภัยตักบาตรมันเกี่ยวกับเรื่องของของของความ อ่าอ่าเกี่ยวกับปัจจัยสี่เกี่ยวกับอ่าความความไม่ยากจนของชีวิตไม่อดตายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสุขภาพนี่ก็ต้องปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือนะแล้วก็ทำบุญด้วยยาสังฆทานยาเงี้ยแล้วก็ใช้กรรมฐานนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้นะฮะแล้วก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เป็น ที่มาจากการฆ่าสัตว์ของข้าพเจ้านะที่เป็นปลาปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็หนอนที่เอามาเป็นเหยื่อเนี่ยนะข้าพเจ้าขอขอโทษขออโหสิกรรมด้วย นั่นเองนะให้ ให้บอกไปอย่างนี้นะครับให้บอกแล้วครั้งนู้นผมบอกเป็นอะไรนะผมรู้สึกไม่ได้บอกเกี่ยวกับปลาผมบอก
เป็นตัวตัวไร
เป็นตัวลาย ตัวลายคืออะไร ตัวลายคือปลาที่ให้ปลานะก็เกี่ยวกับปลาอยู่ดีแล้วมันก็เกี่ยวกับเหยื่อที่ให้ปลาอยู่ดีคือไอ้ครั้งที่แล้วผมก็บอกเป็นตัวลายครับผมจำไม่ได้ คือแสดงว่ามันก็ยืนยันว่าก็จะคล้ายๆกันนะเนาะครั้งที่แล้วบอกเป็นตัวไรไม่ใช่ไรฝุ่นไรที่นอนนะผมบอก
ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นไรที่อยู่ในน้ำใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วครั้งนี้ก็เห็นเบ็ดตะขอแล้วเห็นหนอนที่ไว้แสดงว่ามันเกี่ยวพันกันหมดอะครั้งที่แล้วเขาดูกี่เดือนแล้วผมจะไม่ได้แต่ว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าดูไปว่าอะไร
เราแบบไป
แต่ว่า
นานแล้วเหมือนกัน
ก็จะเห็นเป็นภาพเนี้ยเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับการให้อาหารปลา ก็แต่ว่าเขาก็ จำไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะไม่ได้ฆ่าอะไรไม่ได้
แต่ก็แผ่เมตตาให้ค่ะ
เออแล้วก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับปลาเลยแต่ว่ามาดูครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็จะเห็นเกี่ยวกับน้ำเนี่ยเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ในน้ำเอามาเป็นเหยื่อปลาอะไรเงี้ยลองแผ่เมตตาให้นะแล้วได้แผ่เมตตาให้บ้างยัง ยัง
ก็ใส่บาตรทุกวันก็
ใส่บาตรใส่บาตรยังไม่พอนะต้องมานั่งสมาธิต่อแล้วอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นพวกเนี้ย เกี่ยวเกี่ยวกับปลา เออเนาะมีใครเลี้ยงปลากัดไว้บ้างไหมเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีแต่ก่อนเคยเลี้ยงปลากัดไหมเพราะแล้ว
ไม่มี มีแต่พี่ชายเขาเล่นตอนนู้น
นี่ไงบอกไม่มีมีแต่พี่ชายเขาเล่นปลากัดอ่ะกูงงตกลงมีหรือไม่มีวะ
นานแล้วอ่ะสมัย
นั่นแหละก็มีไง ฮะเนี่ยชอบปฏิเสธ เราเห็นเป็นปลากัดที่อยู่ในขวดแล้วก็มีไรอ่ะไรแล้วก็ให้ปลากัดกินน่ะนั่นน่ะแล้วก็กัดกัดกัด
หมายถึงเราเราไม่ได้เป็นคนเลี้ยงนะ
คือมันก็เป็นทายาทกรรมอะครับคือคนในตระกูลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีบางทีบางทีก็ให้ปลามากัดกันเองอะ
มาอีกคน
อะไรเงี้ยต้องไปถามพี่ชายพี่ชายให้ให้ปลากัดมากัดกันเองมั้งวะ
มันเจ็บมั้ง
อะไรเงี้ย มันก็เจ็บมันก็ต้องมาโดน
ปลามันเจอมันปลากัดอะเจอหน้ากันมันกัดกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าตัวพี่อะที่ปฏิเสธเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำใช่ไหมแต่ว่าผมถึงถามว่าในตระกูลหรือในครอบครัวเรามีใครเคยกัดปลากัดไหมสมัยก่อนอย่างเงี้ยหรือให้เหยื่อปลากัดไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
เลี้ยงปลาแต่ไม่ใช่ปลากัด ปลาอะไร ปลาหัวโต
พี่พี่ชายก็ชอบเอาเบ็ดไปตกปลา
เห็นไหมล่ะเบ็ดตกปลาเห็นไหมล่ะ
เออ
นั่นแหละครับที่เราเห็นเบ็ดอะ
แต่เราก็ห้ามนะคะ
เออเราห้ามอืมแต่เราก็ถามว่าตกได้เยอะไหม
ไม่
ฮะแล้วตกได้อร่อยไหมอะไรเงี้ยบางทีก็เผลอถามเหมือนกันนะผมว่า
ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบใช่ไหม อะไรเงี้ยก็ก็ยังไงเราตกได้แล้วเขาเอาไปกินหรือเอาไปเลี้ยง
เหมือนตกเล่นอย่างเงี้ย
ตกเล่นใช่ไหมตกเล่นยิ่งบาปนะถ้าตกเอามากินนี่มันก็แบบว่าเพื่อเพื่อเลี้ยงเพื่อเลี้ยงร่างกายก็อาจจะไม่ได้บาปเท่าไหร่แต่ตกเล่นตกเหมือนไปแกล้งเขามันก็ยิ่งบาปกว่าฆ่าอีก ก็อย่างเงี้ยก็แผ่เมตตาให้เบ็ดให้ไลให้ให้ตะขอให้ให้ปลากัด ทุกอย่างมันเกี่ยวกับคือจริงๆพี่ไม่ได้ทำแต่มันมันทำไมกูต้องซวยวะทำไมพี่ชายน้องชายกูทำนั้นไม่เขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยแล้วเขาเป็นอะไรปะ เขาอาจจะเป็นแต่เขาไม่บอกเราก็ได้นะ เขาจะเป็นก็ได้ลองไปถามเขาดูนะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาต้องเป็นสิเขาต้องเป็น นะแต่ว่ามาโดนที่เราอะไรเงี้ยนะครับก็ยังไงบางทีแล้วปลากัดอาจจะไม่อยากไปตามพี่ชายมั้งเพราะพี่ชายไม่ได้ทำบุญแต่เราทำบุญไงเขาก็อาจจะมาตามคนทำบุญมากกว่าจะไปตามทำไมให้เสียเวลาคนไม่ทำบุญ
ใช่
ใช่ไหมนะตามแล้วก็ไม่ได้บุญจะตามทำไมวะก็จะตามเอาคือที่เขาตามเรามาเขาไม่ได้อาฆาตอะไรแต่เขาอาจจะอยากให้ทำบุญให้เขาให้ให้เหยื่อปลาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็แปลกดีเพราะว่าครั้งที่แล้วนู้นผมก็จำไม่ได้ว่าทำนายอะไรให้ครั้งที่สองก็ยังพูดซ้ำเกี่ยวกับเรื่องเดิม นะมันก็เกี่ยวกับเรื่องจนเขานึกออกครั้งเนี้ยครั้งที่แล้วก็นึกไม่ออกใช่ไหม ครั้งนี้ก็นึกออกว่าพี่ชายทำ นะแล้วพี่ชายอายุเท่าไหร่ เออจำไม่ได้
ห้าสิบสี่
เออเดี๋ยวเขาก็ป่วยของเขาเองอ่ะแต่ถ้าเกิดเขายังไม่ป่วยสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังมีบุญอยู่มั้ง แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วนะ เฉยๆใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้อัมบาปามากัดแล้วนะ แต่ว่ามันก็เป็นกรรมที่เขาทำไว้แล้วนะครับยังไงก็แผ่เมตตาตรงนี้ขออโหสิกรรมบ่อยๆก็จะดีนะ
แล้ว
ดีใจมากเลยที่วันนี้นึกออกเพราะว่าดูประมาณครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วเนี่ยเขานึกไม่ออกเพิ่งมานึกออกครั้งเนี้ย นี่เขาเรียกว่าไอ้สองสามครั้งแรกที่นึกไม่ออกเป็นเพราะว่ากรรมมันยัง อำพรางปิดบังอำพรางทำให้นึกยังไงก็นึกไม่ออก ครั้งนี้ จับได้อีกมหัศจรรย์มากเลยนะพระคเนศเขาอยากจะให้หมดกรรมสักทีก็เลยทำให้ นึกออกขึ้นมาได้นะแปลกไหมแปลกไหมอืมนั่นเองนะ นะ
อธิษฐานขอรูปแต่ไม่ได้แต่ได้ตอบ
อธิษฐาน อาจจะ อ๋อมันไม่มีสิทธิ์แล้วเนี่ยเนาะไม่มีสิทธิ์ได้รูปแล้วเนี่ยตอบไปแล้วนะอ่ะโอเคพอแล้ว
ใช่
แล้วสมมติเวลาเราปล่อยปล่อยปลาเราต้องอธิษฐานอะไร
นะ โอ้ปัญหาเยอะจัง
เราอธิษฐานแผ่แผ่เมตตาให้
เออปล่อยปล่อยปลาอะไรก็ได้นะ ก็บอกว่าเอ่อขอให้ปลาที่ข้าพเจ้าเคยฆ่าหรือพี่น้องของข้าพเจ้าเคยทำมาที่เป็นปลาสัตว์น้ำข้าพเจ้าขออโหสิกรรมแทนด้วยแล้วก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่ขาที่หัวที่ตัวของข้าพเจ้าที่กายสังขารของข้าพเจ้าไหลไปกับแม่น้ำให้หมด ไหลไปสู่สายน้ำให้หมด ถ้าเกิดกลัวโรคภัยไม่ไหลไปตามสายน้ำด้วยก็ทำยังไงก็กระโดดลงไปด้วย ลงไปในน้ำด้วยใช่ไหมโรคภัยได้ไป ถ้าเกิดกลัวไม่ไปไงก็กระโดดลงไปในน้ำตามปลาลงไปนะไม่ใช่ <laughs> ก็ทำอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายนะแต่หลายคนถามว่าปล่อยปลาปล่อยปลาอะไรดีคะอาจารย์แบงค์ปล่อยปลาโอ้ยคือคนจะทำบุญปัญหาเยอะนะอาจารย์มันก็เลยตอบว่าปลาตีนมั้ง ปล่อยปลาจะทำบุญจะถามอีกปล่อยปลาอะไรปลาตีนมั้งปลากระโห้มั้งปลาอะไรก็ได้ถ้าเกิดเกี่ยวสุขภาพปลาปลาอึดๆหน่อยก็ดีนะปลาดุกปลาช่อนปลาสวายปลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกปลาลูกอะไรพวกนี้ก็ได้แต่เวลาปล่อยปลาก็ต้องเลือกด้วยว่าปลาบางชนิดมันจะอยู่แม่น้ำแรงๆไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลเอง
ปลา ปลา ช่อนปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยดีดีที่สุด
ฮะอย่างปล่อยอย่างปล่อยปลาทองลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยมันก็อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยต้องคือคือต้องเลือกด้วยครับว่าลูกปลาเอ่อพ่อปลาแม่ปลาอยู่ในลำคลองได้อย่างเดียวอยู่ในลำนึกไม่ได้อะไรเงี้ย นะเออโอเคหมดกรรมหมดกรรม เนาะ สาธุเออเนาะ
ค่ะ
นั่นเอง เออ อย่างบางคนบอกถวายยามาให้ไปถวายสังฆทานยานะถามอีกยาอะไรคะ ยาเบื่อหนูมั้ง
อืม
อ่ะใช่ไหมถามทำไมต้องถามยาอะไรก็ได้ก็ถามถามปล่อยปลาอะไรดีคะอาจารย์แบงค์ปลาตีนมั้ง
อย่า
ฮะปลาหัวพ่อแม่มั้งฮะปลา ถวายยามันจะทำบุญยังโง่ในการทำบุญอีกอาจารย์แบงค์ก็เลยยาเบื่อหนูมั้งให้พระ กินเข้าไปจะเป็นกรรม ฮะอันนี้อันนี้ก็คง เราคงไม่ดูให้ใครแล้วนะเราแจกภาพเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
เราแจกภาพเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะพักเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาไม่ได้พัก
โอ้
เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาไม่ได้พักไม่ได้กินข้าวอาจารย์มันก็หิวแล้วเหมือนกันเนาะแต่ว่าก่อนที่ไปจับภาพอาจารย์แบงค์ไม่ได้ดูกรรมให้แล้วถ้าเกิดใครอยากดูกรรมก็นั่งรอต่อบ่ายโมงใช่ไหมถึงกี่โมง
ใช่ค่ะบ่ายโมงก็ถึงห้าโมงเย็นเลยกับอาจารย์หม่อม
กับอาจารย์หม่อม ใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดไม่รีบก็อาจารย์แบงค์นะคะ ตอนหกโมงเย็น
อยู่หกโมง
ที่บูธ
ใช่แล้ว
เวที S Channel นะคะเป็นการถ่ายทอดสดในรายการ
เออ ใช่แล้ว
สามารถขึ้นมาเป็นแขกรับเชิญในรายการได้ ให้ให้นั่งแบบตัวต่อตัวได้ไปไปไปแจ้งความจำนงกับพี่เดย์ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ขอ ขอขอฝากสั้นๆแล้วกันอันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะครับอันนี้เห็นมีท่านแม่ชี มา <laughs> ฟังด้วยนะเราก็จะพูดอะไรที่มันบิดเบือนศาสนาพุทธไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะรู้ทันเราหมดนะท่านบวชเรียนมาคือจริงๆเรื่องของกรรมเนี่ยนะครับก็คือไม่มีใครสามารถแก้ได้อาจารย์หม่อมก็บอก
กรรมแก้ไม่ได้
อาจารย์เอสแกนกรรมอาจารย์อุ้นอาจารย์นี้ฮะแก้ไม่ได้
แต่บรรเทาได้
บรรเทาบางทีก็ไม่ได้ด้วยนะ
ถ้าไม่ทำไง
บางบางทีแขนขาดไปแล้วบรรเทาให้แขนงอกมาได้ไหม
มันไม่ได้
มันมันขาดไปแล้วนี่มันที่ที่บอกไงว่าแบบเกิดมาเป็นปัญญาอ่อนก็แก้กรรมไม่ได้อะไรเงี้ยเกิดมา
แต่รักษาอีกข้างหนึ่งได้
แขนขาดขาขาดมันมันจะแก้ได้ที่ไหนอ่ะมันแก้ไม่ได้นะครับคืออย่าไปอย่าไปเสียค่าโง่ให้ร่างทรงให้ให้หมอดูที่มันหลอกลวงหลอกบางทีบอกว่าเออมีนักโหราศาสตร์ท่านหนึ่งนะโอ้โจมตีคนมียานโจมตีคนดูกรรมจังนะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาหรอกนะอยู่แถวๆไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่นะโจมตีคนมียานจังว่าเอ้ยงมงายไรสาระแก้กรรมทำไม่ได้หรอกก็ใช่กันแก้กรรมทำไม่ได้กูก็บอกแก้กรรมทำไม่ได้แล้วก็มึงจะมาบอกอะไรกูอีกแต่ว่าแล้วเขาบอกว่าแก้กรรมใช่ไหมหรอกมันไม่ใช่ศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาเนี่ยรับดันรับสักยันต์ซะงั้นนะบอกสักยันต์แก้กรรมได้อ้าวแล้วมาโจมตีเรา
อืม
แล้วตัวเองยังยังสอนผิดๆถูกๆยิงพระเงี้ยยิงพระโชว์ในรายการอย่างเงี้ย โอ้เนาะยิงพระพุทธเจ้ายิงพระเครื่องแล้วบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองไม่ได้ลบหลู่อะไรเป็นแค่การลองของขลังเฉยๆแล้วก็มามาโจมตีอาจารย์หม่อมโจมตีอาจารย์แบงค์โจมตีอาจารย์คนดูกรรม อาจารย์แบงค์พูดนี่อาจจะมีหลายคนรู้แล้วนะ ว่าหมายถึงใครอ่ะอันนี้อาจารย์แบงค์ไม่ได้ไม่ได้อยากจะหาเรื่องเขาแต่ว่าพูดในเรื่องของความเป็นจริงให้ฟัง